สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ 5 กับ 9 นะ ก็เริ่มจาก 50 ก่อนเด้อแต่เราเขียน 51 50 51 53 55 57 59 90 91 93 95 97 751 973 591 579 ตัวแถมมาคือ 084 นะ จับคู่ก็ 5115 7557 7997 5995 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมเอาเรา เฉพาะกิจมาซื้อด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆ ทุกคนทุกแนวทางนะ